สวัสดีครับ สวัสดีชาว ROV Realm of Valor ทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Channel Review Real Gamer กับผมริวนะครับ บอกเลยนะครับว่าตอนนี้ที่เห็นอยู่นะครับ ข้างหน้านี้นะฮะ เป็นรูปภาพที่แคปมานะครับผมจาก Garena App นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะฮะเขาประกาศแล้วนะครับไอมินบอกแล้วนะครับว่าฮีโร่ใหม่แบทแมนนะครับตำแหน่ง Assassin เปิดขายแล้วนะครับเมื่อคืนนี้นี่เองนะฮะซื้อพร้อมแพ็คสุดคุ้มนะฮะวันนี้จนถึง 7 พฤษภาคม และจะเปิดขายแบบเหรียญในวันที่ 16 พฤษภาคม นะฮะแสดงว่าสายฟรีนี้โอกาสที่จะซื้อเหรียญนี้ซื้อได้นะครับแต่จะเป็นวันที่ 16 พฤษภาคม น่าจะเป็นวันที่น้องๆใกล้เปิดเทอมแล้วใช่ไหม นะครับผมยังไงซะคนไหนที่อยากจะซื้อด้วยคูปองอยากเล่นแล้วนะครับก็สามารถซื้อในราคา 590 คูปอง ถ้าเติม TrueMoney ก็ 500 บาทถ้วน โอ้พระเจ้านะครับผมโอเคนะฮะส่วนสายฟรีก็รอกันถึงวันที่ 16 พฤษภาคมละกันนะจ๊ะ โอเค คนไหนที่อยากจะเล่นเซิร์ฟ beta ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนได้นะครับ เคยทำคลิปไปแล้วแอบไปดูละกันเนาะว่าลิงก์อยู่ที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ